หลังจากที่ locknas ได้เดินทางมาที่เมืองโฮโฮทาวเขาก็ได้พบเพื่อนๆใหม่มากมายและได้วิวัฒนาการร่างให้กับคุโซคุมุชะและโกริกี้ได้สำเร็จแต่หลังจากนั้นระหว่างที่ locknas กำลังเดินเล่นอยู่เขาก็ได้พบบีชายเพื่อนของเขาและได้ร่วมผจญภัยไปด้วยกันในตอนนี้
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยครับวันนี้อยู่กับคลิป รวบรวมวิธีการชนะยิมหนึ่ง ฮัลโหลฮัลโหลโหลโหล
ฮัลโหลเนทฮัลโหล
เกิดอะไรขึ้น
เน็ตล่มทันทีเลย
พูดเสร็จแม่งบีชาย left the game what
คุณงง what the fuck คือตอนนั้นกำลังจับหมีเลย โอ้
เงือบอะเงือบ
ตอนเงือบจริง มาดูดิว่าจะได้ไหม
ทำอะไร
ยิมด้วยทีมกระลัวกระลัวแบบนี้แหละ
เดี๋ยวเอาจริงดิเอ้ย
อวยพรให้กับเราด้วยนี่
จัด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 
นี่เราจะบอกทีมเราให้เว้ยทีมเรามีซีคิงเลย
ฮัลโหล
ตัวที่สอง มาโลแวต
โอ้ my god
ตัวที่สาม ตัวที่สี่
ไอตัวที่สามอะไรนะ
ตัวที่ห้าอุ เปอร์
บูริกาลอนเนี่ย
ไป
ซีคิงโอ้ my god จะจริงจังไปไหนเนี่ย
ไม่ วอเตอร์พาว
นี่นะครับวิธีการผ่านยิม
ตายภายใน ช็อตเดียว นี่เราเชื่อในซีไวเปอร์เรา โอ้ยก็แจ๊บ
ดูสิ เฮ้ยอ่ะ ตีได้ว่ะ
มันเจ็บตัวมันระแวก
ไหนมาลูกวะ
เฮดมาระแวก บูมบูมแรง
เฮ้ย
มันเร็วจะเล่นเลยหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ฮะ
เฮ้ยชนะแน่ชนะแน่ เออ
ฟาเช
เฮ้ยมีฝาเขียดอ้าว เรารู้ท่าที่นี่ของมันแล้ว
ฟาเชด
ท่าที่สี่คือฟ้าเขต
ซีดบอม แน่นอน
อุ้ย
วันนี้สายเวทใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ฮะ ลูนันติสจัดการรีเบทเราลูนันติสคือ เต็มเปล่าวะกูคิดอยู่ในใจนะว่ามันไอวีเต็มแน่ๆเลย
น่าจะใช้ IV EV เต็ม
ใช่ไหม แม่งขี้โกง
ไหนยังเป็นแค่นิวบี้อยู่ไหมครับ
เฮ้ยทำไม ไปเอาตัวกันเวทมาสู้ดีกว่า
การผ่านยิมของ
อินทิมิเดตใส่คิทารอสแอคแทงดีฮิตไม่รอด
แพ้แน่ๆมาชูเรน
ไม่รอดแล้วจังหวะเนี้ย
มันแพ้แน่
ติดขี้มันติดขี้เนสอะไรวะ
ถ้าไม่ติดเนี่ยคือไม่ตายแน่เฮ้ยสองระดับแล้ว
มันลดมันตายแน่ๆถ้ามันไม่ตายกูให้
อะเฮ้ยมันตีแรงขนาดไหนเนี่ย
อะไรเนี่ย ว้าวเราเจออะไรนะ นี่มาเลยซีบอม
เฮ้ยเปลี่ยนตัวว่ะ
ก็เป็น ซีบอมตัวเทลสแลบ
เฮ้ย
คิดจะเข้าฮิต5ไทม์
เฮ้ย
เฮ้ย the fuck มาแล้วกิงก้าบอม
กินก้าไหนเมกาเว้ย
ระเบิด
โอ้
ซักเกอร์พันมาแน่ๆมาแน่ๆ เราคิดวิธีชนะไปแล้วเว้ย
ยังไง
เราให้ซีไวเปอร์มา เร็วกว่าแน่นอนนั่นไงไฟพันมาจากไหนวะ
เอาก็บอกแล้วมีไฟพัน
ถ้าไฟพันจะ
เฮ้ย
มันไม่ติดพิษเว้ย พัน
ติดผิดเหรอ
เหลือ2ตัวเว้ย
ลูเลนติส ตัวอีกตัวหนึ่งเลยยูซาลินนะ
พันแล้วติดคีด้วย
เมโรวะ
แรง
เฮ้ย
แล้วที่มาสู้
มันปล่อยโททอสออกมา ไม่
แล้วบอดี้สแลมแม่งเนี่ยโอ้
วันที่สแลมมันตีแรงมากมาเราจะถ่ายคลิปความล้มเหลว
ตาย เราต้องชนะ
อ้าวเอ็นเบเทิลแล้วเหรอ
เพราะกลัวไม่มีตังค์ใช้ ไม่เราจะสู้ได้ต่อ มันไม่ค่อยได้เลยเนี่ยเราต้องเอากิ้งก่ามาแล้วกิ้งก่ามีท่า Thunder เราเชื่อในท่า Thunder ของกิ้งก่าเรา
แล้วไปใช้ตีตัวอะไรวะ
ตลอด ว่ามันไม่ได้กันเวท คือแผนชั่วร้ายของเราฮ่าฮ่า
เดี๋ยวดิ
ยังไม่ 2 ทุ่มนี่ไงอีกเคนทารอสบักเบิร์สมันไม่ตายแน่นอน
ใกล้เลย
อ้าวทำไมเลือดเราเหลือศูนย์วะลืมว่าเคนทารอสมี Earthquake โรโกโกะมา
เดี๋ยวไปตั้งใจเก็บเวลดีกว่า
เออมาสู้เลย
ซีไวเปอร์ซีไวอ้าว
เราจะแจกไป
return
ไงตะกี้เราได้ยินคำคำหนึ่งเว้ยแบบได้ยินแล้วหัวร้อนเลย
อะไร
นายก็เป็นแค่ newbie วันยังค่ำ
เป็นไงก็ยังเป็นแค่ newbie มันยังข้าม เฮ้ยชนะอยู่แล้วแหละเดี๋ยวดู
แข่งกัดคาน
ถ้าเกิดเราปล่อยตัวพืชไปมันจะปล่อยแข่งกัสคานมาแน่เว้ย และใช้ไฟพัน
เราเหลือซีไวเปอร์ตัวดีที่แม่งเหลือสวัสเกอร์แม่งดี
อะ
รีเทิร์น
return นายก็ยังเป็น newbie อยู่เขียนยังครับ
ดีกว่า เปอร์เว้ยเป็นตัวกลางเว้ย นี่ไงสัตว์
ไม่ แต่ว่าซีไวเปอร์ได้ไง
แล้วว่าต้องเปลี่ยนสมาชิกทีมว่ะ
ไม่ ไปเอาตัวต่อสู้มาเล่นเถอะแม่งในทีมไม่มีต่อสู้เลยนี่ normal นะเว้ย
นี่อุซาลินเว้ย จะแทนที่กับซีไวเปอร์
เดี๋ยวเอามาทำไมวะยูซาลิน เฮ้ยมันขี่ได้นะไอยูซาลินเนี่ย
ไหน ไปจับแล้วโอ้ย คือว่าดีกว่า ไอ้ที่ มันวิ่งเร็วมาก
โอ้ my god รถมันทำจากไอ้นี่ไงที่บอกไปที่แบบ ทำเหมือนเบ็ดเลยแค่เปลี่ยนเป็น โปเกมอนแล้วกูเราทำไงวะไม่รู้
เราใหม่
ไปดูวิกิ crafting เด
เอาแท่งอะไรอ่ะเบสล็อตอ่ะ3 อันแล้วก็ใหญ่แล้วก็อันต้าบอล
สวัสดีคนมาทุกคนด้วยครับอยู่ของ locknas นะครับวันนี้เราจะมาเกมกลคนกาชามาดูกันว่าด้วยพลังแห่งกาชาสตาร์เบอรี่นะครับที่มีคือโอกาสในการสุ่ม stat ที่จะเพิ่มขึ้นมา2ระดับนะครับมีโอกาสหมด10ครั้งนะครับถ้าเกิดมาออกจริงที่ผมอยากได้มันจะดีมากและแน่นอนว่าผมต้องไม่ขาหักตายด้วย วิธีชนะตอนแรกครับเราต้องเริ่มด้วยท่า Spike ก่อนนะเพื่อที่จะ ทำร้ายไอตัวที่มันไอนี่ครับตัวที่มันมือฟูกัสแซดดิสแลมแล้วสตาร์เบอรี่จะพิมพ์แท็กเพิ่มและตอนนี้เราก็กดยอมแพ้เลยที่ผมอยากได้ก็คือ speed นะครับเดี๋ยวเฮ้ยยังไม่ใส่ item มาเฟสฟู อะไรครับเราไม่เสียดายตังค์อยู่แล้วมาหาเต็มพิษ เฮ้ย กำและรันเบอร์รี่ไม่ออกผลเฉยเพราะเลือดมันลดไม่พอครับเอาใหม่เอาใหม่ปกติคือมันต้องตีแล้วเลือดแดงแผนจะเสียเราเสียตังค์แต่เราก็ไม่สนใจครับ เอ้านั่งขาหักตาย โว้ยอันนี้คือเรียกว่าซวยสุดๆครับถ้าเกิดเบอร์รี่ออกแล้วจะขาหักตายอันที่สองก็เสียไปแบบ what the fuck damage มันแปลกๆอะตอนแรกก็เลือดแดงพอนานๆเข้าก็เลือดเหลืองเฉยไห้ ตาม speed เฮ้ย มีรูนิกมาแล้ว เบรกเอ้า ทำไมยังเร็วกว่าวะ สวัสดีคนมาทุกคนด้วยนะครับโอเคมาต่อกันหลังจากที่แผนที่แล้วมันพังไปแล้วในแผนสตาร์เบอรี่ แผนต่อไปผมว่าผมจะใช้นกนะครับไอ้นกนั่นน่ะไอ้นกเลยตาซี่นั่นน่ะ ในการชนะ โดยใช้ Tailwind นะครับ โอเคตอนแผนอ้าว โอเคไม่มีอะไร ใช้ Spike ก่อนนะ โอเคมา Earthquake ไม่เป็นไรตรงตามแผน มาดูกันว่า Tailwind แล้วมันจะเร็วกว่าหรือเปล่า นี่อันนี้นกผมใส่ ไอ้ Charti Berry ไว้ทำให้มันไม่โดนท่าหินแรงขึ้นนะอ้าวแม่ง Speed Star ตาย จบครับ run เนี่ยคือผมเอาโซนาร์มาเล่นนะฮะแต่ไม่รู้ว่าเขาใช้ยังไงนะไอโซนาร์เขาบอกมันฆ่าได้2ตัวผมยังไม่รู้เลย อ้าวแม่งตีนกตายเฉยตานี้ run เลยครับมาครับรอบที่3ครับ ทำไมรอบที่1ที่2มันพังเละเลยวะเนี่ยนะครับ Tailwind อันนี้น่าจะไม่ตายนะโอเคไม่ตาย Tailwind ได้แล้วเราต้องเปลี่ยนตัวนะเพราะว่า Tailwind มันอยู่ที่แค่4 turn นะครับเฮียที่กินสโลว์เรื่อยเพิ่ม speed 3ระดับแล้วเร็วกว่าเคนเดรอสแล้วนะครับ โอเคผมว่าน่าจะมีโอกาสชนะได้เบรก คาซิโนะได้แล้ว เอ้า Tailwind หมดตรงนี้พอดีว่ะผมว่าตอนนี้มันน่าจะใช้ Sucker Punch หรือเปล่าเพราะเราเร็วกว่ามัน แต่ว่า Tailwind เราหมดแล้วนะครับผมว่าผมเปลี่ยนเป็นโซนาร์ดีกว่าเห็นเขาบอกว่ามันฆ่าได้โอเคครับมันถ้าได้อยู่เราได้ที่นี่บอลใส่มาแล้วครับเคตาไปมอนเตอร์ตีเรานะครับแล้วเราก็จะตายแล้วมันก็จะตายด้วย นั่นแหละไอตัวปัญหา1ตัว โอเคเราเหลือ3ตัวแล้วครับ ไป High Jump Kick แต่ผมว่ามันน่าจะเร็วกว่าเรานั่นไงแม่งเร็วกว่าจริงด้วย มา โอเค Earthquake แม่ง ใช่มันมีท่า Surf นี่ผมลืมไปเลยโอเคครับ Submission Hyper Voice เราทนได้ อุ้ยมันเหลือพระคู่องค์ผมว่าผมน่าจะตายครับผมว่าผมตายที่ผมแพ้แล้วแหละ โอเคไม่เป็นไรครับ ผมว่ายังมีโอกาสอยู่นะสำหรับ combo ดี ไอเอสคาดี้ของผมนี่ ก็น่าจะยังใช้ไม่ได้เท่าไหร่ เอาตัวอะไรมาดีไหมไอม้านี่แต่ม้านี่มันโดน attack อะ ผมว่ามันไม่ค่อยน่ามั่นใจเท่าไหร่แต่ผมว่ามันน่าจะดีกว่าเอ็ดคาร์ดี้มันถึกกว่านะผมว่าโอเคครับมาแวมไพร์มากี้สู้อยู่ไม่เป็นไรเราสู้ตัวนี้ได้ โอเค มา แผนเดิมครับใช้ Spike ไปก่อน โอเคมัน Earthquake เราตายทีเดียวดี มานก Tailwind เลย โอเคครับ เราก็เปลี่ยนเป็น Speed Star นะเพราะว่าถ้าเกิด เราไม่เปลี่ยนเป็น Speed Star ทันทีมัน turn มันจะได้ไม่พอโอเคอ้าวมันใช้ Facade เฉย what โอเคครับยอมแพ้ แม่งคืออะไรเนี่ยคือแบบอยู่ดีไม่ใช้ Facade ใส่เฉย โอเคครับนะตอนนี้ก็ ผมรู้แล้วว่าโซน้ำมันใช้ได้ยังไงนะครับ คืออย่างแรกคือเราต้อง เดี๋ยวโชว์ให้ดูเลย คุณเห็นแล้วคุณจะต้องอึ้งอ้าวตอนนั้นแม่งบั๊กเปล่า อ๋อไม่บั๊กครับ อย่างแรกคือเรากดเคาน์เตอร์ใส่มันก่อนครับแล้วเราจะตีเราไม่ตายแล้วเคาน์เตอร์ใส่มันทีเดียวตายนะครับ แล้วมันจะปล่อยกลืนล่างมาเราก็กดใช้ Trinity Bond นะครับ เนี่ยพอผมใช้ Trinity Bond ปุ๊บเรา เนี่ยเห็นไหมครับ มันก็จะตายแบบคราวที่ทำในเทวินเลย แล้วมอนตัวปัญหามันจะตายไป2ตัวแล้วครับ ถ้าเราจะมาลอง combo Tailwind ของเรากันต่อนะครับ แต่ผมว่ามันน่าจะยากแล้วแหละ เพราะว่าคือเราต้องศึกษาใหม่เลย เพราะว่าไอ้2ตัวแรกที่เราคิดว่าตัวปัญหา มันดันตายไปซะแล้วนะครับ แผนการเราเลยแตกนะครับ แต่ผมจะมาลองดูก่อน นี่ไงมันทีเดียวตายเลยครับ แต่ผมเวลมอนใหม่ไปตัวนี้ก็คือ เนี่ยไอตัวนี้ครับ คือผมกะจะมาฆ่าไอตัวสายฟ้าครับ มันชื่ออะไรนะเฮโรลิกจำได้แล้ว คือเวลาโดนตีแล้วมัน sturdy ครับ มันต้องเหลือ1เราจะฆ่ามันได้แน่นอนครับ คือผมว่าไอ combo ของเราเนี่ยมันน่ายังใช้ไม่ได้แล้ว เราจะต้องเอาตัวท่าต่อสู้มาใช้นะ นี่ผมว่ามันน่าจะใช้ได้ครับ เพราะว่า คิวกาซ่าเนี่ยมีท่าแมทพันนะครับ เราจะใช้ combo เดิมๆนะครับ เฮ้ยแปลงร่างไม่กล้าไปเถอะ แกไม่ชนะฉันหรอกลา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 เรียนแบบบีชาย บีชายไม่ได้อยู่ในคลิปนี้นะครับ เราก็จะล้อเขา
แผนชั่วร้ายของเราฮ่าฮ่าฮ่า
เดี๋ยวดิ ออกมาดูผมว่าน่าจะปล่อยอ่าวแม่งปล่อยชิโนะเฉย คือตอนนี้คิดว่ามันปล่อยกิกะไซมา พอผมลืม มันต้องใช้ combo ไอ้กุญแจนี่ดีกว่าโอเคไม่เป็นไรตอนนี้ยังทันเว้ยนี่มารับนะว่าเป็นธาตุเหล็ก แต่มันเปลี่ยนเป็นหมาออกมาใหม่มาแทนแล้วกัน อ้าวตีไม่โดนอีก ไอ้มาแชท โอเคผมว่าผมแผนแตกแล้วแหละแต่ตัวนี้มันหนีไม่ได้ครับ ผมต้องยอมรับความจริง เราใช้แผนการเดิมนะครับ ส่วนตัวคือเราฆ่า2ตัวหลักได้แล้วนะครับ โอเคปล่อยคีมาแล้วกันอ้าวตอนแรกมันจะปล่อยจิริโนะ พอเราปล่อยคีมามันจะเปลี่ยนเป็นหมาแทนครับ เหมือนแอดเขาเดาว่าเราจะปล่อยตัวเรียกมาครับ เพราะว่าคือหมามี Stomping Tantrum ไงครับ ที่มันชนะธาตุเหล็ก เดี๋ยวแอดนี่เองดูอนาคตได้เหรอเนี่ย จริงๆผมก็ดูได้เหมือนกันนะอนาคตแต่หมาไม่ตายครับ มันมีอาโกโบรี่ฮิวเลือดโอเค นี่ความรู้ใหม่นะครับนะคนดูก็ลองจำไปใช้ดูนะครับ ผมว่าคนดูไม่ได้ใช้แหละเพราะหมานี้มันจะเปลี่ยนเป็นนกในอนาคตนะครับโอเคครับ เราใช้ท่าแมทพันได้อยู่ครับ เฮ้ยไอคินุกาซ่านี่ใช้ได้ดีนะครับ เซฟจะทัดนั่นแหละระเบิดแม่งเลยไหนๆก็ชนะไม่ได้แล้ว ตูมคิดผมว่าเอาวิลซิคอตมาน่าจะคุ้มกว่าหรือเปล่า เพราะว่ามันสามารถ ลด speed ศัตรูได้นะครับ แล้วก็มี resist ด้วย แต่คอตตอนไอ้นี่น่าจะดีกว่าเพราะ resist เรายืดนานไม่น่าจะได้นะ โอเค กลับไปไอ้กุญแจแต่อันนี้ผมว่า โอกาสจะเพิ่มขึ้นแต่ว่าน่าจะต้องศึกษาอีกนานนะครับกว่าจะชนะอีกนี้ได้นะเพราะว่ามันบางตัวในทีมผมมันก็ไร้ประโยชน์ไปอย่างเช่น ไอ้ ซิลิสกินอ่ะมันทำอะไรไม่ได้เลยครับหลังจากที่ผม เอา combo ออกแล้วนะครับ มาไม่เป็นไรเรามาต่อนะครับ ขี่คลิปยังอัดอยู่นะ ข้างในเป็นคนใส่หัวเป็นรูปรองเท้าด้วยโคตรเท่เลย โอเคครับมา ถ้าเราปล่อยเป็นวิซิคอตมาจะปล่อยเป็นตัวอะไรมามันปล่อยซิซิโน่ครับ แล้วเราก็ใช้ คอตสปอร์ ป่ะ เคมัน Tail Slap ครับ เราตายเลยวะ มันตายเดี๋ยวแต่เลือดยังลดอยู่นะแต่มันขึ้นให้เปลี่ยนตัวแล้ว โอเคSpeed Star สามารถชนะมันได้ไหมผมว่าไม่น่าจะได้แล้วแหละ โอเคปล่อยมาไว้ไหมแล้วกันน่าจะทนได้นะครับ แค่ตี2ทีด้วย Tail Slap อ้าวเฮ้ยโอเคได้อยู่ คือที่ผมใช้ Duo Tail Slap อะไร Duo Chop เนี่ยเพราะว่า ผมหวังทำลาย Super Sash มาเฉยแล้วก็ Mach Punch ใส่ครับ โอเค แล้วก็ Mach Punch อีกครับ ตอนนี้ผมทนได้น่าจะ ไม่ได้ทนไม่ได้ โอเคมาระเบิดตัวเองแม่งเลยตา เฮ้ย Earthquake ดีกว่ามีโอกาสชนะอยู่ครับ มา Heroic Earthquake ตาย เหลือตัวเดียวแล้วผมว่าแพ้แล้วล่ะตานี้ Hyper Voice High Jump Kick ฆ่ามันได้ แต่ว่าถ้าผมโดนตีก็ตายแล้วแหละ เฮ้ยมันตีไม่โดนเฮ้ย ชนะเว้ย เช็ดเช่ เช็ด ก็ถือว่าดีใจด้วยที่ผ่านไปได้แต่ว่าหลังจากนี้อะไรนะเมื่อกี้เราได้ผ่านยิมหนึ่งแล้วเช็ดเช่ ชนะแล้วเว้ยโอ้โหที่ผม คิด combo เป็นสัปดาห์เลยนะแต่ไม่ได้ นี่ใช้แค่แผนแบบยังไม่ได้คิดอะไรเลยครับไม่ชนะเฉย นี่ไงเห็นตาเพนเบดได้แล้ว ให้เขาพิมพ์อู้เราพิมพ์เย่หน่อยแล้วกันครับเป็นมารยาทนะถ้าเกิดเราไม่พิมพ์ตอบมันจะดูแบบโคตรเสียมารยาทเลยครับโอเคยศเทรนเนอร์เอาเลย มาว่ะ โหเขินเลยเขินเลย ชนะอย่างนี้ เฮ้ยอีโนเอ้ยโลลิคอนพีซีมา แค่เริ่มต้น what the fuck อย่าดีใจไปหน่อยเดี๋ยวหยุดคลิปไปก่อนครับ คือคุณเห็นคนที่ชื่อว่าซักยูครับเนี่ยคนนี้ครับ คือแบบคือเขาชนะยิมหนึ่งรู้ว่าโหแบบคนหลายๆคนคือบ่นมากแบบโอ้ยชนะยิมหนึ่งยิมหนึ่งยากมากเลยแต่คือ พอชนะได้ก็แบบเขาก็ดีใจใช่ไหมแต่เขาก็ดันมาขัดเฉยเลยนะครับคือตอนที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้คือตอนที่ผมพูดอยู่เมื่อกี้ โคตรหัวร้อนเลยครับแม่ง คืออยู่ดีก็มาขัดความสุขความแบบ อะไรแม่งเนี่ยเดี๋ยวมีภาพให้ดูครับเดี๋ยวเปิดให้ดูเลย ซักยูที่ให้บัฟนี่ไม่ใช่อยากให้คนที่มาเล่นที่หลังลำบากหรอกนะแต่เป็นการคัดเทรนเนอร์ชั้นนำเทรนเนอร์ที่มีความอดทน ไม่ใช่เข้ามาเล่นๆดูคลิปรู้จังหวะก็ชนะง่ายเกินถ้างั้นไม่ต้องมีแม่งหลอกยิม คือแล้วคือเขาพิมพ์ตอนหลังที่ผมชนะอะไรไง ก็แปลว่าเขาต้องการจะแซะผมครับก็คือ เนี่ยแทนที่ผมจะผ่านยิมแล้วไปแบบนอนกอดหมอนแล้วแบบโอ้ผ่านยิมหนึ่งสักทีเว้ยอุตส่าห์คิดถึงด่านโอ้ย แม่งต้องมานั่งเครียดว่าโอ้แม่งอยู่ดีก็โดนแซะเฉยเลย โอเคครับจบคลิปแค่นี้แหละผมไม่ต่อละเลิก จบ เฮ้ยบีชายว่าไงบีชายว่าไง คิดไงคิดไงเปิดเสียงแล้วเนี่ย
อ่า เดี๋ยวรู้เดี๋ยวเราไปสู้เดี๋ยวชนะให้ดู
แต่คือจริงบีชายก็ชนะยิมหนึ่งแล้วแต่ว่าไม่มีคลิปให้ดูนะครับโอเคจบคลิปแค่นี้แหละแม่งปวดหัวโดนแซะครับอุตส่าห์ชนะยิมหนึ่งถึงแม้ว่าเรานี้จะสามารถชนะยิมหนึ่งได้แล้วแต่เขากลับถูกแซะอีกทรมานแต่ที่ยังไงอย่างนั้นเรื่องที่เขาชนะยิมหนึ่งก็ยังเป็นเรื่องจริงอยู่สู้ต่อไปนะ locknas